สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง Long Spoil จะมา Long Spoil หนัง AV ญี่ปุ่นเรื่องอาจารย์วานให้เมียผมไปเป็นนางแบบซึ่งชื่อเรื่องผมตั้งขึ้นเองนะครับจะทำเนื้อหาไม่ออกไปทางลามกอนาจารมากนักบางฉากอาจจะล้อแหลมหรือผิดศีลธรรมบ้างใครที่อ่อนไหวกับเรื่องแบบนี้ง่ายก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีจึงไม่ควรเข้ามารับชมเตือนแล้วนะใครคิดว่าจะดูต่อก็ไปกันเลย เปิดเรื่องมาที่นางเอกกำลังเป็นแบบให้สามีเธอถ่ายอยู่นั่นแหละสวยมากหันตัวหน่อยนะมองมาทางนี้แบบนี้แหละสวยเลยขอฉันดูหน่อยเซ สวยดีไม่ได้ว่าจะออกมาสวย สวยจัง ตัดภาพมาที่บริษัทที่สามีของนางเอกทำงานอยู่ได้พูดกับหัวหน้าว่าอาจารย์เดี๋ยวนี้เขาดังขนาดไหนเราโชคดีมากบานาอ้วเป็นเพื่อนกับเขาเขาก็เลยมาช่วยให้เตรียมจองสตูดิโอและหานางแบบมาให้ด้วยนะอย่าลืมสิว่างานนี้นายเป็นหัวหน้าของกองนะรับทราบครับหลังจากคุยกันเสร็จหัวหน้าก็สังเกตเห็นรูปนางเอกอยู่ที่โต๊ะมีอะไรหรือเปล่าครับเปล่าไม่มีตัดภาพมาที่บ้านนางเอกกำลังปลอกหัวหอมอยู่เธอก็พูดว่างั้นเหรอเยี่ยมไปเลยได้ทำงานกับคนดัง <coughs> ใช่ฉันก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันอาจารย์เป็นคนถ่ายนุชมาราโดน่าใช่ไหมเปลือยหมดเลยเขาถ่ายงานหลายอย่างใครบอกว่าแกถ่ายรูปนุชอย่างเดียวอ๋อผมตื่นเต้นอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆอยากเห็นผลงานที่แกถ่ายกับตาจะแย่แล้วตัดภาพมาวันใหม่ซึ่งอาจารย์ก็กำลังถ่ายแบบนายแบบวัยรุ่นอยู่ส่วนสามีของนางเอกก็โทรตามหานางแบบก็ไม่มาสักทีให้เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับเอ้ยติดต่อได้ไหมวันนี้เธอไม่ยอมรับสายใครเลยเด็กสมัยนี้เป็นอะไรกันนี่ไม่มีความเป็นมืออาชีพเบี้ยวเหรอไม่มีใครรู้ครับผู้จัดการของเธอเองก็ตามตัวไม่ได้เลยแล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีอาจารย์ครับเชิญมาที่นี่นะครับนางแบบวันนี้ติดต่อไม่ได้มีปัญหาซะแล้วไม่รู้อยู่ไหนตามตัวก็ไม่ได้อะไรนะเราถ่ายแต่ผู้ชายไปก่อนได้ไหมโอเคไม่เป็นไรนี่ เมียน้อยว่างไหมอะไรนะฉันเห็นรูปเธอที่โต๊ะแกเธอสวยดีนี่น้อยก็เรียกเธอมาถ่ายแทนสิจะบ้าเหรอรูปนั้นถ่ายนานแล้วเธอไม่เคยเป็นนางแบบอะไรกับเขาเถอะนะเดี๋ยววันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายหรอกอาจารย์เขาขี้โมโหนะเดี๋ยวเขาเลิกขึ้นมาเราจะซวยนะมันไม่มีทางอื่นแล้วละ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นเหรอเอ๊ะพูดจริงหรือเนี่ยแล้วภาพก็ตัดมานางเอกมาหาสามีที่สตูโอ้พี่ต้องขอโทษจริงๆแต่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยนะจู่ๆหัวหน้าก็เลยเข้ามาจับแขนนางเอกคุณนายครับขอบคุณที่สละเวลามาช่วยเรานะครับไม่อย่างนั้นเราแย่แน่ๆวันนี้อาจารย์ถ่ายนายแบบไปก่อนไม่ต้องตื่นเต้นมีเวลาเตรียมตัวคุณนายสวยอยู่แล้วรับรองรูปออกมาสวยแน่ผมจะพาไปแต่งหน้าแต่งตาที่ห้องแต่งตัวเนาะสามีก็ได้แต่กังวลมองตาปริบๆนางแบบพร้อมนะครับโอ้ถ้าพร้อมแล้วเข้ามาเลยช่วยถอดเสื้อคลุมด้วยเนาะ นี่ค่ะ เอาไปเก็บด้วยนะ เชิญนั่งลงตรงเก้าอี้ครับ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ แล้วนายแบบก็พูดว่า คุณสวยมากครับ ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ อ๋อ ค่ะค่ะ ไม่ต้องเกรงครับทำตัวตามสบายมาอยู่กันสองคน เราจะเริ่มถ่ายแล้วเนาะผู้ชายก้มลงมาใกล้นางแบบหน่อยโอ้แบบนั้นล่ะดีมาก เอาละเนาะ1 2 3ก้มลงใกล้กันอีกนางแบบนั่งตัวตรงหน่อยเนาะแล้วก็อย่าเกร็งหลังตรงๆอย่าลืมนะว่าตัวนี้แสดงเป็นคู่รักกันเนาะทำให้เหมือนกำลังมาฮันนีมูนกันผ่อนคลายไม่เก่งนะครับ หันหน้าเข้าหากันครับ คุณนายมองมาตรงนี้ครับ เมื่อเห็นนายแบบวัยรุ่นใกล้ชิดนางเอกขนาดนี้สามีก็เป็นกังวล ทีนี้ลุกขึ้นครับ นายแบบประคองสามีนางเอกก็มองหน้า ยืนชิดกันหน่อยครับนั่นแหละนั่นแหละดีมากครับ แล้วนายแบบก็กระซิบว่าห้ามดิ้นนะครับ จับมือนางแบบด้วยจับด้วยนะโอ้โหนั่นแหละดีมากครับ ตอนจับมือสามีนางเอกแทบลุกขึ้น เอาหน้าชิดกันหน่อยครับนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละหันหน้าเข้าหากันอีกนั่นแหละนั่นแหละดีมากครับโอบไว้อย่างนั้นแหละดีมากครับ คุณนายโอบไหล่ผมสิ นางแบบช่วยชิดตัวเขาอีกครับโอ้โหดีมากดีมากตัวนี้แบบนั่งเก้าอี้เนาะเชิญครับนั่งบนตักผมครับ ซึ่งท่านี้สามีนางเอกไม่ค่อยพอใจเกือบลุกขึ้นไปต่อยแต่หัวหน้าห้ามเอาไว้ อย่างนั้นแหละก้มลงชิดกันหน่อยครับ ปากเข้าหาปากทำท่าเหมือนจะจูบกันครับ และแล้วการถ่ายในวันนี้ก็ผ่านไปด้วยดี โอ้คนนี้ดีกว่าคนก่อนเยอะผมก็ว่างั้นแหละ ขอบคุณสำหรับงานวันนี้ครับ งานออกมาดีมากครับ นี่คุณขอคนนี้มาถ่ายงานอาทิตย์หน้าสิ เธอเหมาะกับงานนี้มาก อารมณ์เธอได้โอ้เป็นคำแนะนำที่ดีขอโทษด้วยเธอเป็นเมียผมครับ เธอไม่ใช่นางแบบ เอ๊ะเอาอะไรกันเนี่ยโธ่อาจารย์อยากให้มาถ่ายแบบก็มาถ่ายให้อาจารย์หน่อยเซ่อาจารย์เดี๋ยวผมคุยเรื่องนี้ให้เองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ดิฉันขอตัวก่อนนะคะอาจารย์ อาจารย์แต่งตัวไม่เหมือนอาจารย์เลย เสื้อก็ไม่รีด งานนั้นมันเป็น18บวกนะ ใส่มากที่สุดก็คือชุดชั้นใน เมียผมไม่กล้าทำหรอก มันจะเป็นอะไรไปเล่า เมียนายไม่เคยถอดเสื้อผ้าหรือไง แล้วมันเหมือนกันตรงไหน ดีจะบอกให้ช่างภาพระดับโลกสนใจถ่ายเธอหาได้ที่ไหน คุณนายครับ มันอาจจะว่าวิว แต่ฝีมือของอาจารย์ขั้นเทพถ่ายออกมาไม่น่าเกลียด มีแต่น่ามอง ค่ะ ฉันก็เคยเห็นฝีมือมาแล้วมันสวยมาก แสดงว่าตกลงสินะริลิโกะเอ้ยห่วงเมียอะไรนักหนาจึงไงผมก็ยอมไม่ได้ครับทำไมจะทำไม่ได้ ให้เธอตัดสินใจสิ อย่าบังคับเธอ คุณนายครับ ช่วยพูดให้สามีเข้าใจหน่อยครับ โอกาสแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆ อาจารย์ไม่เคยออกปากบอกใครมาถ่ายแบบนี้นะครับได้โปรดพิจารณาด้วยครับมาร่วมงานกันเนาะ นี่อย่าเครียดสิ ฉันทำได้นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องอยากให้ฉันถ่าย แต่มันก็อดปลื้มไม่ได้ คุณก็จะได้ไม่มีปัญหากับเจ้านายด้วย ฉันคงเขินแย่ถ้าต้องถ่ายว่าวิวแบบนั้น แต่ฝีมือของอาจารย์ดี รูปต้องออกมาดีแน่ๆ ฉันเองก็อยากมีรูปสวยๆกับเขาตอนที่ยังสาว แก่ไปก็คงไม่มีใครขอถ่ายแล้ว ดูทำหน้าเขาสิ คุณก็นับถือฝีมืออาจารย์ไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วคุณก็น่าจะภูมิใจนะ เริ่มถ่ายแบบวันที่สอง เอาหน้าอย่าคิดมากคิดเสียว่ามันเป็นงาน นางแบบมาแล้วลิลิโกะคุณโอเคเนาะที่รัก ฉันไม่เป็นไรหรอก <coughs> ห้องหนาวไปไหมครับ ไม่หรอกค่ะ ทุกคนช่วยถอดเสื้อคลุมด้วยครับ ให้ โอ้นั่นแหละนั่นแหละสวยมากสวยมาก ช่วยปลดสายยกทรงลงจากไหล่ด้วยครับ นั่นแหละนั่นแหละ สวยงามมาก ต่อไปเอายกทรงออกเราไม่ต้องการนั่นแหละนั่นแหละสวยงามมากโธ่หัวหน้าอย่ามองเมียผมนะเงียบเงียบหน่อยอาจารย์ต้องการสมาธิ การถ่ายแบบก็ดำเนินไปเรื่อยๆ โดยมีนายแบบมาร่วมถ่ายด้วย สุดท้ายงานก็เสร็จไปได้ด้วยดี ไม่มีเหตุการณ์อะไร นี่พวกคุณเป็นสามีภรรยากันจริงๆเหรอนี่ผมต้องขอโทษด้วย เราต่างหากที่ต้องขอโทษอาจารย์ที่ทำให้งานติดขัด แต่คุณน้อยแสดงอารมณ์ได้ดีมาก สีหน้าสีตาเป็นธรรมชาติมาก เล่นดีกว่านางแบบคนอื่นๆเยอะเลย ผมชอบมากๆเลยครับ ประทับใจผมมาก แล้วหัวหน้าก็เดินเอาตังค่าตัวมาให้นางเอก ฮะ มันเยอะเกินไปค่ะ ไม่เป็นไรรับไว้เถอะครับ ไม่ทราบว่าคุณนายจะสนใจมาถ่ายแบบให้ผมอีกสักงานไหมครับ อาทิตย์หน้านี้ เอ๊ะ ต้องขอปรึกษาสามีก่อนนะคะ โอ้งั้นต้องขอขอบคุณล่วงหน้าแล้วก่อน ไม่เป็นไรอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้ขอบคุณขอบคุณ นี่คุณยังจะไปถ่ายอีกเหรอ เปลืองเนื้อเปลืองตัวชิบหาย อาจารย์เขาชวนไม่อยากให้เสียน้ำใจ นางแบบสวยๆเยอะแยะ เขาก็อยากถ่ายกับอาจารย์ทั้งนั้น ถ้าเขาเอาจริงๆก็ยังจะไปถ่ายอย่างนั้นเหรอ
何？
ที่ทำไปก็แค่ช่วยเขา เพราะเขาไม่มีนางแบบก็เท่านั้น ถ้าพี่ไม่อยากให้ถ่าย พี่ก็บอกอาจารย์ตรงๆสิ ถ่ายแบบวันที่3ต้องขอโทษด้วยที่ให้รอนานนะครับ คือว่าอาจารย์เขาอยากถ่ายคุณอีกครั้งนะ เขาชอบคุณมาก แต่ว่าสามีฉันเขาไม่อยากให้ถ่ายนะสิไอ้ถ้างั้นก็อย่าไปบอกเขาสิ ไม่เห็นยากคอนเซ็ปต์งานนี้ใช้เรือนร่าง แต่จะเบลอที่หน้าตา จะไม่มีถ่ายให้เห็นหน้าแม้แต่นิดเดียว ใบหน้าจะถูกแต่งด้วยร่างกาย หรือมีการเซ็นเซอร์ภายหลัง จะไม่มีใครรู้ว่าเป็นฉันเลยคะ โอ้ ถูกต้องถูกต้อง <laughs> งานนี้อาจารย์ทุ่มสุดใจใจไม่อั้น มันเป็นงานศิลป์ คุณนายจะได้เป็นส่วนหนึ่งของงานศิลปะอันอมตะชิ้นนี้ เข้าใจแล้วค่ะ เอาเนาะ สุดท้ายนางเอกก็ตัดสินใจมาถ่ายกับนายแบบคนเดิม แต่ภาพแรงมากไม่สามารถเอาลงได้ ซึ่งหัวหน้าได้ดูภาพแล้วก็คิดอะไรบางอย่าง พอเสร็จงานนายแบบก็อยากต่อก็เลยอาสาช่วยเธอไปเช็ดตัวในห้องน้ำ หัวหน้าก็เลยแอบถ่ายวิดีโอเอาไว้ คุณทำแบบนี้ผมลำบากใจแย่สิ ถึงการถ่ายรูปมันอาจจะโป๊เปลือยบ้างอาจจะดูไม่ดี แต่มันก็เป็นอาชีพ เราต้องเคารพด้วยนอทำบัดสีบัดเถลิงแบบนี้มันผิดจรรยาบรรณรู้ไปถึงไหนเสียชื่อหมด ผมอยู่วงการนี้มานานชื่อเสียงของบริษัทไม่เคยด่างพร้อย คนกันเองทำเรื่องเสื่อมเสีย ผมละลำบากใจจริงๆ แต่ทำผิดก็ต้องได้รับโทษ ถอดเสื้อออกสิ เอ๊ะ <laughs> เพิ่งกินเด็กมาหยกๆ ทำไมเป็นเขิน คุณมาแอบถ่ายโป๊ไม่ให้สามีรู้ แถมยังมีชู้กับนายแบบ รู้ถึงหูสามีและแย่ หมอนั้นขี้หึงซะด้วย แล้วภาพก็ตัดมาที่บ้าน ซึ่งตอนนี้สามีของนางเอกรออยู่ กลับมาแล้วค่ะ นี่คุณไปไหนมาเนาะ ฉันไปกินข้าวกับเพื่อนมา แล้วทำไมโทรไปไม่รับสาย ที่ร้านเปิดเพลงเสียงดังเลยไม่ได้ยิน นางเอกกลัวจับได้ก็เลยเดินเข้าห้องนอนไป เช้าวันใหม่ที่ทำงานสามีนางเอก หัวหน้าก็บอกกับสามีนางเอกว่าจะออกไปดูงานข้างนอก แต่ว่าเป็นการถ่ายแบบทั้ง 3 คน มีหัวหน้ามีนายแบบรุ่นน้องและนางเอก และแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ